สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปวิดีโอที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดวงดาวค่ะ นั่นก็คือดาวพระศุกร์นั่นเองนะคะ ซึ่งดาวพระศุกร์นั้นจะทำการโคจรยกย้ายในวันที่ 3 ตุลาคมปี 2564 ค่ะ ดาวพระศุกร์ได้ทำการโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกนะคะ ความสำคัญของดาวพระศุกร์นะสำหรับทุกๆลัคนาราศีเลย ดาวพระศุกร์เนี่ยจะเป็นตัวแทนของผู้หญิง เป็นตัวแทนของเงินสด เป็นตัวแทนของความรักค่ะ และไม่พอเท่านั้นดาวศุกร์ยังเป็นตัวแทนของเรื่องของอารมณ์นะคะ และก็ความสวยความงามด้วย ช่วงที่ดาวพระศุกร์มีการโคจรยกย้ายมันจะส่งผลต่อเรื่องของอารมณ์นะคะ และมันก็จะส่งผลในเรื่องการเงินการทองของแต่ละลัคนาราศีด้วย ดังนั้นดาวเคราะห์เมื่อมีการโคจรยกย้าย ย่อมมีผลต่อทุกๆลัคนาราศีไม่มากก็น้อยค่ะ เรามาเช็คกันไปทีละลัคนาราศีกันเลย ว่าจะมีผลอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมค่ะ ชาวกุมท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกุมก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีกุมนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 15 มีนาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมต้องบอกข่าวดีกับคุณก่อนเลยนะคะ ใครที่รอโอกาสรอโปรเจกต์เกี่ยวกับเรื่องของการงาน จะมีข่าวดีเกิดขึ้นค่ะ จะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกุมนั้นจะก่อเกิดงานใหม่ๆนะคะ คนที่ตกงานคนที่ว่างงานอยู่ในช่วงนี้สามารถยื่นใบสมัครได้เลยนะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีค่ะ และเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกุมจะได้ทำงานร่วมกันกับญาติพี่น้อง หรือทำงานร่วมกันกับคนในครอบครัวค่ะ ถ้าไม่เช่นนั้นมันก็อาจจะหมายถึงว่ามีการปรึกษาเรื่องงานกับญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัว งานคุณอาจจะติดขัด งานคุณอาจจะเจอกับอุปสรรค คุณต้องการวิธีแก้ คุณต้องการแนวคิด คุณก็อาจจะเอาเรื่องงานมาปรึกษากับญาติพี่น้องก็เป็นไปได้นะคะ หรือสำหรับชาวกุมท่านใดงานอาจจะอยู่ในช่วงกำลังต่อยอด หรือขยับขยายอาจจะขอแรงจากญาติพี่น้องให้ไปช่วยเป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ ช่วงนี้นะคะมีคนมาขอคำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของงานจากคุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อาจจะเป็นลักษณะที่เขาต้องการขอความช่วยเหลือ เขาอยากได้วิธีการแก้ไข เขาก็มาขอคำปรึกษาจากคุณนะเป็นไปได้นะคะไม่เพียงแค่คุณไปขอคำปรึกษาจากคนอื่นแต่มันยังหมายถึงมีเกณฑ์ที่จะมีคนอื่นเข้ามาขอคำปรึกษาจากคุณด้วยค่ะอีกประการหนึ่งนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการงานแล้วนั้นชาวลัคนาราศีกุมมีเกณฑ์ที่จะได้ย้ายแผนกย้ายออฟฟิศนะคะปรับเกี่ยวกับเรื่องของการงานปรับโครงสร้างงานภายในองค์กรปรับระบบใหม่นะคะเป็นระบบการทำงานแบบใหม่นะคะมีการเปลี่ยนแปลงหน้าที่รับผิดชอบใหม่ๆเกิดขึ้นหรือบางคนอาจจะมีการปรับในเรื่องของที่อยู่อาศัยที่หลับที่นอนเป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะมันมีความเชื่อมโยงมันมีความข้องเกี่ยวกันนะคะเพราะดาวพระศุกร์นะคะถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุและเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะของชาวลัคนาราศีกุมนั่นเองค่ะพันธุนอกจากจะหมายถึงบ้านรถที่ดินแล้วก็ยังหมายถึง ตำแหน่งหน้าที่การงานภาระรับผิดชอบเรื่องงานด้วยนะคะเพราะฉะนั้นสมัยมองว่าในช่วงที่ดาวพระศุกร์ทำการโคจรยกย้ายในครั้งนี้มันจะมีเกณฑ์ปรับเกี่ยวกับเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยแล้วก็เรื่องของตำแหน่งออฟฟิศนะคะสถานที่ทำงานเกิดขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมยังมีโอกาสดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเข้ามาด้วยนะดาวพระศุกร์เนี่ยนอกจากจะเป็นดาว สุภะแล้วก็เป็นดาวพันธุของคุณแล้วลักษณะของตัวดาวพระศุกร์เองเนี่ยยังหมายถึงผู้หญิงหมายถึงเงินทองหมายถึงความรักหมายถึงความสวยความงามความดูดีเช่นเดียวกันค่ะเพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ที่จะช่วยส่งเสริมให้การเงินของชาวลัคนาราศีกุมมีเกณฑ์ที่จะปรับขยับดีขึ้นคุณจะมีการจัดการทางการเงินที่ดีขึ้นคุณจะมีการปรับบุคลิกภาพของตัวเองด้วยนะปรับภายนอกของคุณไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมบุคลิกของคุณมันจะดูดีมีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นค่ะส่งผลให้ดาวเนี่ยนะคะที่มาทำมุมในลักษณะนี้เนี่ยจะกระตุ้นให้ตัวของชาวลัคนาราศีกุมมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะงานใดที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์งานใดที่เกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศต่างชาติต่างภาษาจะถือว่ามีมุมที่ดีเกิดขึ้นนะคะแต่สำหรับงานใดที่ยังเกี่ยวข้องกับเอกสารเป็นพนักงานประจำเป็นพนักงานออฟฟิศนะคะข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจต่างๆ ตรงนี้จะต้องบอกเลยว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการงานเข้ามาให้คุณวางแผนเรื่องการเงินให้คุณดูรายจ่ายที่มันจุกจิกหรือว่าให้ดูเรื่องรายจ่ายที่เกิดขึ้นจากการลงทุนด้วยนะคะใครที่จะมาชักชวนให้คุณไปลงทุนใครที่จะมาชักชวนให้คุณไปทำอะไรสักอย่างนึงต้องดูให้ดีดูให้รอบคอบนะคะช่วงนี้ถ้าเกิดว่าจะร่วมหุ้นร่วมลงทุนกับใครจริงๆแล้วสมัยอยากให้ชะลอตัวก่อนนะคะใจเย็นๆคิดดูให้ดีก่อนเพราะว่าการที่ลงทุนอะไร ที่ใช้เงินก้อนเยอะๆเนี่ยมันมีความอันตรายอยู่ค่อนข้างมาก จังหวะของดวงดาวมันยังส่งผลโดยภาพรวมแล้วมันยังไม่ได้เป็นเกณฑ์ที่ถือว่าดีมากสักเท่าไหร่สำหรับชาวลัคนาราศีกุมต้องขอบอกกันตรงๆแบบนี้ เพราะฉะนั้นการที่คุณจะใช้เม็ดเงินทำอะไรจำนวนมากนั้น ต้องระมัดระวังและรอบคอบให้ดีเช่นเดียวกันค่ะสำหรับในเรื่องของรายจ่ายของชาวลัคนาราศีกุมยังถือว่ามีรายจ่ายมากอยู่นะคะ อาจจะเป็นรายจ่ายที่มันไม่ควรจะจ่ายด้วยซ้ำเป็นรายจ่ายฉุกเฉิน หรือเป็นสิ่งที่คุณไม่ได้ทำไม่ได้ร่วมกับการจ่ายตรงนั้น แต่ปรากฏว่าคุณจะต้องเข้าไปรับผิดชอบ คุณจะต้องไปมีส่วนรับผิดชอบตรงนั้นเฉยเลย มีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะ อยู่ดีๆก็อ้าวเราจะต้องจ่ายด้วยเหรออ้าวเราจะต้องมารับผิดชอบส่วนตรงนี้ด้วยเหรอประมาณนี้ค่ะ มันมีความงงๆอยู่ในการจ่ายนะคะ ซึ่งตรงนี้ต้องบอกเลยว่ามันเป็นการจ่ายไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง เป็นการจ่ายไปกับสิ่งที่มันไม่ได้ก่อเกิดมากับตัวเราเลยประมาณนี้นะคะ เกณฑ์ได้เงินมีไหมมี แต่ว่าเกณฑ์เสียเงินก็มีเกณฑ์ที่จะต้องเสียเยอะเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นอยากจะให้ชาวลัคนาราศีกุมแยกให้ออกได้ส่วนได้ เสียก็คือส่วนเสียนะคะ ในช่วงที่ดาวพระศุกร์ทำการโคจรยกย้ายในครั้งนี้นะคะ ระมัดระวังปัญหาที่จะมากระทบต่อตัวคุณ ซึ่งปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นนั้นอาจจะมาจากบุตรบริวารค่ะ คนที่เป็นพนักงาน คนที่อยู่ภายใต้การปกครองของคุณ เขาอาจจะแข็งข้อ เขาอาจจะถกเถียงคุณ หรือทำงานรับคำสั่งจากคุณแล้วนะคะ เอาไปทำแล้วมันไม่ได้ดั่งใจคุณ หรือเขาอาจจะลางานเจ็บป่วยไข้ไม่สบายมาทำงานไม่ได้ ทำให้คุณต้องมาบริหารจัดการในส่วนที่มันเป็นงานของเขาแทนอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ มันมีความจุกจิกใจเกี่ยวกับเรื่องบุตรบริวารพนักงาน มันมีความปวดหัวเกี่ยวกับคนรอบข้าง และชาวลัคนาราศีกุมจะต้องระมัดระวังการปะทะในเรื่องของการงาน อาจจะมีการทะเลาะมีการขัดใจ มีคนมาใส่ความนินทาว่าร้ายประมาณนี้ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ตรงนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมจะมีเสน่ห์ดึงดูดมากเลยนะ บางทีมีรักลับๆเกิดจาก รู้จักกันผ่านทางโซเชียลผ่านทางออนไลน์ เป็นคนอายุน้อยกว่าเป็นไปได้เลยนะคะ และคำว่าเสน่ห์ดึงดูดตรงนี้ไม่ได้ดึงดูดแค่เรื่องของความรักความใคร่เพียงอย่างเดียว มันยังเป็นการดึงดูดผู้คนให้มาใช้บริการงานของคุณ ใครที่ทำการค้าการขายก็เป็นจังหวะดี ที่จะทำให้คนรู้จักร้านของคุณมากยิ่งขึ้น การค้าการขายคึกคักมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีความดึงดูดในเรื่องของทางเพศแน่นอนค่ะ เพศตรงข้ามหรือคนที่เขาแอบเล็งแอบชอบคุณอาจจะมีเพิ่มมากขึ้นในช่วงนี้ มีตัวเลือกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในช่วงนี้เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ อีกประการหนึ่งนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมใครที่มีคู่อยู่แล้ว อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันอยู่ห่างกันนานๆทีเจอกัน แต่มีการติดต่อผ่านทางออนไลน์ผ่านทางโซเชียลเป็นไปได้นะ ช่วงนี้คุณจะข้องเกี่ยวกับออนไลน์หรือสื่อโซเชียลค่อนข้างมากหน่อยนะ ชาวลัคนาราศีกุมค่ะ ส่วนในเรื่องของงานทางไกลงานต่างประเทศเมื่อสักครู่สมัยก็ได้บอกไปแล้วว่ามันมีมุมที่ดีงานออนไลน์นะคะ งานต่างชาติต่างภาษา ขอให้คุณข้องเกี่ยวกับเรื่องนี้ หรือพยายามเอาตัวเองไปข้องเกี่ยวกับออนไลน์ มันจะเจอมุมที่ดี มันจะเจอจังหวะ มันจะเจอช่องทางที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานนั่นเองค่ะ คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกุมทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอกับสิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ